ที่ในป่าแห่งหนึ่ง มันเป็นป่าลึกลับครับ น้อยคนที่จะสัญจรไปมา และในป่าดงดิบแห่งนี้ ยังมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง เขาเรียกว่าภูเขาดอนแดนตาย ซึ่งเป็นที่อยู่ของโจราพราน เหล่ากลุ่มโจร มันตั้งชื่อแก๊งของมันว่ากลุ่มโจรบันลือโลก หัวหน้าของมันก็คือเสือเอก เอกอุดม สมุนมือซ้ายมือขวาของมันก็คือเสือเดชและก็เสือเด่น วันนี้เสือเดชเสือเด่นมานั่งที่หน้าถ้ำ พร้อมด้วยคนสนิท ก็คือนายบังสมอและนางตั๊กแตน วันนี้เสือเดชและเสือเด่น ได้รับรายงานมาจากหน่วยเหนือ ว่ามันจะมีการออกปล้นอีกแล้ว จะมีรายการปล้นเกิดขึ้น และจะปล้นใครที่ไหน ติดตามต่อมาครับยาย ในที่นี้จะขอกล่าวว่ามีพวกสุจริต เฮ้ย สุจริต ในที่นี้จะขอกล่าวว่ามีพวกทุจริต ประกอบกิจเวรกรรมแม้นานำวิธี นอกกฎหมายไร้ศีลธรรมนำไม่ดี พวกเหล่านี้ก็เรียกว่าโจรพาล มีลูกน้องก็ไม่น้อย 500 เหลือ เป็นชนเชื้อพงศ์เผ่าแม้นะไม่เอาถ่าน หัวหน้าใหญ่คอยนั่งแต่สั่งการ แผนของท่านลึกลับ ผิดกว่าโจรธรรมดา โอ้ เจ้าหน้าที่ก็พยายาม ไอ้บ่าวนาจะตามจับ เอ้ย เดี๋ยวตามจับ หวัดดีเว้ยเด่น มึงก็รู้ว่าที่ตรงนี้เขาเรียกว่าภูเขาดอยแดนใต้ ซึ่งเป็นที่อยู่ของกลุ่มโจรบันลือโลก หัวหน้าของเราก็คือเสือเอก เอกอุดมว่ะ กูน่ะชื่อเดช มึงน่ะชื่อเด่น
ครับพี่ สวัสดีครับ ผมเสือเดชครับ
เออ หวัดดีเว้ย
เออ หวัดดี ไปพ้นเลยค่ะ
เฮ้ย ชื่ออะไรมึง
ฉันชื่อตั๊กแตนค่ะ
แล้วเหมือนเปรตกินไว้แตนนี้ กูนะแม่ม่ายตามนี้ได้สักคนกูทุ่มได้แล้ว เออ แล้วอยู่มายามตะกิดนั่นนี่ ถ้าอยู่สวยๆ มันหนาวไว้ยังเจือ เออ หนาวไว้ก็มาแต่กลองงานนู่นเลย มานั่งงามอยู่ตะ เออ อันน่ะสาวเรา เออ พอวันไปเลยลุงรุ่นก็ยังหล่อเหมือนเดิม
ใครอะพี่
ไหนว่ารุ่นกูแหละ โอ้ ชาติอยู่หล่อแต่งตัวเหมือนคาวบอยนั่นนะรุ่น
คาวบอยเด็กหนังรัง เออ
ไม่นะรุ่นไม่เคยอาบน้ำถึงคาวบอย
ว้าย แหลงบ้าอยู่ปะตา นะรุ่นเนี้ย 300 แกไม่ให้แต่เหลาแล้ว ชมมั่งดาโน ชมนัดนูโกเตงซื้อมาแล้วนู ขอบคุณมากโกเตงเอ้ย อย่าแต่ฮักกับรัดนั่งกัน เออ ขณะนี้หงส์ได้บินมาบนโรงหนังแดงแล้ว
แล้วตดอีตายโหง อีพี่นี่เหม็นอีตายโหง มึงแลคนนั่งแลหนังจังหูหมด มึงจะตดได้อยู่
แล้วกูไม่ใช่เบรกได้ มันจะยังปลาเบรกตดแต่เบรก
แล้วเหม็นหยัดมามันของหัวหลุดตดอีเปรตนี่
แล้วกูตดตุ่มมึงดมก็ไม่ใช่อะ เวลากูตดไหว้พระว่ามีไต ตดไหว้พระ
เหมือนเปรตอะ เมียพี่ๆ มันนี่ตีโยนหวยตอนนี้
พวกมึงสองคนเป็นอะไรกันวะ
อีแตนนี่เมียผมเลยกับน้องเดช นั่นแหละ ไอ้โยมมันเปรตนี่ อีเปรตก็แต่ว่าก็ไปทำบุญก็หิ้วจันไปวัด
หิ้วจันไปวัด ที่นู้นวัดใหม่ไทรงามนู้น เรียกว่าพระสวดกันทั้งวัด นึกว่าผีไปขอข้าว จะโตกลั้นโตกี่เปรตนี่ แล้วทำกับข้าวกินไม่มีได้พุทธอีเปรตอีเตดนี่ เออ อย่าแม่มทิ่มน้ำชุบใส่ถ่านไฟเดี๋ยวขาดทุน แล้วเห็นป้าจินก็ทำกินเลย น้ำชุบก็ใส่ได้น้ำดำ ไอ้นั้นมันกุ้งอีเปรตโอ้ ไม่ใช่ถ่านไฟ ทำพิซซ่าให้ลูกกิน ลูกร้องทั้งคืน พิซซ่าอะไรอะ พิซซ่าหน้าลูกอึกอะ เหมือนเปรต ไอ้กูโยไม่สวยโยไม่งามแล้วมึงชอบกูไสอะ อันถ้ามึงไม่ควัดกูป่านนี้กูได้กับโกเซง กูได้กับโกเซงแต่แล้วเนี่ย เราตัดยางอยู่ควัดเราไอ้ตายโหง อีแม่ กูควัดอิดหนึ่งตามแล้ว ควัดอิดกูตัดยาง ควัดกูเกี่ยงรูนไอ้ตายโหง แล้วเบ็ดตัดยางมึงซัดแต่มึงไม่วากหน้ากูอะ มึงทุ่มแต่ไหนเบ็ดตัดยางอะ เราหลาตาทุ่มเบ็ด ทุ่มเบ็ด เหมือนเปรต แต่ทำกับข้าวกินไม่มีได้เรื่อง เออ มึงตามนะป้าปิ่นก็มั่งตะนูป้าปิ่นนู้น พอทำกับข้าวกินโดยตายป้าปิ่น ก็น่าแกจี่ปลาแกว่าไม่รู้อะ หรอย ไม่จี่เป็นถ่านไฟเลย แหลงบ้าอยู่แบบนั้น โอ้ นี่นะ นี่ก็มาแล้ว ร้องเพลงสักเพลงวะกู มึงร้องเพลงได้ อ๋อ กูร้องเพลงได้ โอ้ มึงอย่าลืมว่ากูเป็นอิสลามนะเว้ย อิสลาม เออ อิสลามกูว่าได้เม็ดเพลงเลย อะไร ภาษาอังกฤษก็กูแหลงได้ มึงนี่แหลงภาษาอังกฤษได้ อ๋อ แหลงได้กู อ๋อ แต่กูขี้คร้านนี่แหลงภาษาอังกฤษ มึงหัดกับใครอะภาษาอังกฤษ กูหัดกับโกเซ็งกูแหละ ภาษาอังกฤษ อ๋อ โกเซ็งเราแกไม่ใช่จบนักเรียนไทย แกมาแต่ลอสแองเจลิสนั่น โกเซ็ง เออ แต่กูขี้คร้านแหลงภาษาอังกฤษ ไซไม่รู้นะ เจ็บควันกูนี่ แหลงภาษาอังกฤษเจ็บควัน เอ้า เสียงแอคเซนต์มันออกตามไรควัน เช่นคำว่า yes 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 เด็กนักเรียน yes แม่ครู yes แม่หม้าย yes แม่มึง yes ออกมาเลย ถีบตายโหง กูถีบไปติดกับอีเปียวว่างไป อีเปียว เออ รู้ไปนอนเลยว่ารู้อีเปียวกู ใช่อะ แจ้งว่าอีเปียวว่าหลายคืนแล้วก็ไม่ได้ บ้าอยู่เหมือนนั้นนะ อ๋อ นี่ภาษาอังกฤษแต่แหลงได้พี่หมอ อ๋อ แหลงได้ใบเม็ด ภาษาอังกฤษแต่ว่าหวัดดีทั่วไป ฮัลโหล ถ่ายรูป เบโกโต สีเหลือง เยลโล่ ส้มแป้นเล็กกว่าส้มโอ อ๋อ ส้มแป้นเล็กกว่าส้มโอแหละ ส้มแป้นยามึงก็ตาว่าส้มโอ ไม่รู้ว่า แต่ว่าคนใกล้จะตาย ICU แหกโค้งลงคู อ้าว บ้ากันเหรอ ได้มึงร้องเพลงให้กูเซ็งฟังสักเพลง แต่แกซื้อวงมาให้แล้วนุ้ง ร้องเพลงสักเพลง เออ กูชอบเพลงหวานๆ แต่ว่า เพลงหวานๆ เออ ร้องให้ป้าจินฟังสักเพลง ร้องให้กูเซ็งฟัง อะไร ร้องให้ต้นยีฟัง ใครก็ลุงยีกูแหละ มันเป็นงานก้อยกุ้งหรอยตายไปเลย แต่ปีบันปล่อยทำดนตรีตีที่น้อง น้อง ไอ้เต้ากูเลยเล่นคีย์บอร์ด อย่าเก็บลบมือเลย นั่งนานๆ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าและลืมบ้านเรา อย่าไปเพลิน อย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาว ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้ กลับมาเถิดทรามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอก แต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนา หนุ่มหน้าใสๆ แต่น้ำใจมันหนักค่า กลับมาเถิดกานดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆ แต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็น เจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พัก ยากก็ทำ ไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไหร่ จะไปขอแต่ง ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอก แต่พี่บ้านนอก พี่ไม่คิดหลอกเลยนา หนุ่มหน้าใสๆ แต่น้ำใจมันหนักค่า กลับมาเถิดกานดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆ แต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็น เจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พัก ยากก็ทำ ไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไหร่ จะไปขอแต่ง ขอบคุณได้เสียงตบมือครับ น้อยนัวดังอยู่ดู แม่เอ้ย แม่ขอบคุณเสียงตบมือนะ เสียงตบมือนี่เปลี่ยนเป็นไวตามิลสักสองขวดได้มั้ย พอกินแล้วเราจะโต เราจะโต เหมือนบ้า โบนาดุงตะอ้วนนอนก็มาต้นจะลามได้ขวด 80 ใจอากากำด้วยกูได้ โอ้ นี่ลุงแอดมั่งลุงยีมั่งซื้อมาให้กลักๆ แล้ว พี่เดชครับ ว่าไงน้องไอเด่น วันนี้พี่มีเรื่องอะไร ที่เรียกให้ผมขึ้นมาพบตั้งแต่เช้า เดชเอ้ย วันนี้ได้รับรายงานมาจากหน่วยเหนือว่า มีอะไรครับพี่ ว่าเราจะได้มีงานทำอีกแล้ว มีงานอะไรอะพี่ รายงานก็ส่งข่าวมาว่า อีกไม่กี่นาทีต่อไปเนี้ย จะมีบุคคลสามสี่คนเดินทางผ่านมาทางภูเขาดอยแดนใต้อย่างนี้ และเป็นลูกของผู้ดิบผู้ดีนะสองคน ไอ้สองคนดำๆนะอาจจะเป็นผู้ติดตามว่างั้น และทำไงครับพี่ ให้เราจัดการปล้นมันทั้งสองคน และมีแต่รายการปล้น ห้ามมีรายการตายเกิดขึ้นว่ะ เด็กสองคนนี้ถ้าหากว่ามีรายการตายเกิดขึ้นแล้ว มีหวังรังโจรเราพังแน่ไว้เด็ก ให้มีแต่รายการปล้น ใช่ และปล้นชนิดที่ว่า ชนิดลอกคราบไว้ ปล้นยังไง ปล้นแบบลอกคราบ เอาไว้หมด เสื้อผ้าก็ไม่เหลือ เอาไว้นิดๆ หน่อยๆ กันโป๊ะแค่นั้น งั้นเราทำงานได้เลยพี่ ใช่ ฮึ <laughs> ไอ้เดช มึงหันไปดูทางโน้น พูดไม่ทันขาดคำ บุคคลสามสี่คนเดินทางผ่านมาทางนี้ว่ะ นั้นพวกเราเตรียมพร้อม ตีแผ่วงล้อมกันไว้ ให้มีแต่รายการปล้น ห้ามมีรายการฆ่าเกิดขึ้น ครับผม จัดการ เตรียมกองกำลังได้เลย อีแต่จัดการ กาจะลาก่อนจะไปบอกลูกน้องกา จัดการ กูไปแลปูนสักโบก ยืมของโกเซงก็ได้ไปเยอะ ยืมของลุงยีก็ได้อะไร หักคอลุงยียังเลยมาสักโบกกู จนจะติดลอกคราบไปเลย ใช่ ตีแผ่วงล้อมกันไว้เด่น ครับผม และมีความขลังเหมือนคำสั่งมัจจุราช โจรสามารถทำได้จริงสิ่งที่ประสงค์ สิ้นคำสั่งยึดคำสั่งอย่างมั่นคง แล้วโจรมุ่งส่งเข้ามัดกุมาร ออกเสียงสะท้านที่กลางไพร จัดการเลยเด่น ปล้นแบบชนิดลอกคราบ เอาไว้หมด เสื้อผ้าก็อย่าให้เหลือ ไว้นิดๆหน่อยๆ กันโป๊กแค่นี้ งั้นจัดการครับพี่เดช ไป ตีแผ่วงล้อมเว้ย ไอ้เสือบุกเว้ย แล้วก็จริงอย่างที่ว่าครับ ก็เมื่อตะวันบ่ายวันนั้น ราชโอรสขันแก้วขันทองพี่กับน้อง ก็ราชดำเนินผ่านมาในป่าแถวนั้นพอดี เข้ามายังภูเขาดอนแดนตาย แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากป่าละเมาะ หยุด ฮะ ใครขู่เราพี่ เสียงนี้ไม่ใช่การขู่ แต่เสียงนี้คือการปล้น พวกแกอย่าคิดหนีนะ จะไม่ปลอดภัยในการเดินทาง ไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หยุดให้กูปล้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย พี่ เขาจะปล้นเราแล้ว นั้นตัวใครตัวมัน หนีแล้วน้อง ไป เฮ้ย กูบอกแล้วอย่าคิดหนี ไม่ปลอดภัย ตายนะมึง เฮ้ย พี่ขันแก้ว ช่วยน้องด้วย พี่ขันแก้ว หนีก่อนน้อง เอาความปลอดภัยไว้ก่อน พี่น้องชาวบ้านชาวป่าชาวเขาช่วยผมด้วย บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้ เออ ปล่อยผม ปล่อย อย่าคิดต่อสู้นะเว้ย มันไม่ปลอดภัยในชีวิต กูจะบอกให้ ท่านต้องการอะไร เอาแก้วแหวนเงินทองกองให้ข้า แล้วแกจะปลอดภัย เอาไปเลยก็เอาไปเลย ถอดเสื้อผ้าด้วย ฮะ นี่จะปล้นลอกคราบ ไม่ต้องพูด ไม่นั้นจะยิงใส่มึงเดี๋ยวนี้ เอาไปเลยครับ เอาไปเลย ขันทอง หนีเร็วน้อง เฮ้ย กูบอกแกอย่าหนีเว้ย ปล่อยกู ปล่อย ไอ้ โอ้ย ชิบหาย เตะหน้าเปียกกูแล้ว เลือดกำเดาไหลแล้วเว้ย หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อย ปล่อยผม ปล่อย ไม่นั้นแกเป็นศพ ถอดแก้วแหวนเงินทองของมีค่ากองให้กับข้า นั้นตาย
ไปเลย
ไอ้เดชเอ้ย ทำงานไม่ถึง 2 ชั่วโมง สำเร็จเว้ย นั้นไอ้เสือถอยเว้ย อ๋อ ถูกโจร